สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul 999 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรัก สำหรับชาวราศีพิจิก หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง Happy Birthday ราศีพิจิก ลัคนาพิจิกทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะไม่ได้เกิดเดือนนี้ก็ตามเนาะเราก็ ถือว่าเราเป็นราศีพิจิกลัคนาพิจิกมา อวยพรให้กันนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรักรวยๆปังๆเฮงๆ ชื่อเสียงความสำเร็จสิ่งใดที่พวกคุณปรารถนาขอให้สำเร็จเนาะ แล้วก็โพยภัยหรืออุปสรรคอันใดนะคะ ขอให้ถูกขจัดปัดเป่าออกไป ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองพวกคุณนะคะ รวมถึงคุณพ่อคุณแม่บรรพบุรุษด้วยเนาะ ให้คุ้มครองพวกคุณให้ไปถึงเส้นชัยให้ไปถึงสิ่งที่พวกคุณหวังที่ตั้งใจนะคะ ใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่เรารู้สึกว่าสื่อสารเข้าใจนะคะ หรือว่าขอ เราได้ หรือขอเราได้รับการช่วยเหลือก็อย่าลืม ที่จะ ทำบุญนะคะ หรือสวดมนต์ก็ได้ แผ่ถึงด้วยนะคะ ก็ จะเป็นแรงหนุนให้กับพวกคุณนะคะ อันไหนที่มันเป็นบุญนะให้ทำไว้ พิจิกนี่ต้อง สิ่งนี้คืออะไร ความรัก <laughs> ความรักขอให้สมหวังนะทุกคน เหนื่อยหน่อยเนาะพิจิกมฤตยูมันเล็งนะคะ อาจจะแบบว่า เดี๋ยวโสด เดี๋ยวมีคนเข้ามา สักพักก็ไปอีกแล้วนะคะ บางคนเดือนหนึ่ง อกหักอยู่3ครั้งนะคะ จะบ้าตายนะคะ อกหัก2ครั้งก็จะบ้าตายอยู่แล้วนะคะ ต้องเร็วนะคะ ช่วงจังหวะนี้ <laughs> ไม่รู้ตัวใครตัวมัน <laughs> ยากเหมือนกันพิจิก แต่ว่าบางคนถ้าเป็นต่างประเทศก็โอเค ก็ได้อยู่ หรือว่าถ้าในประเทศก็ อาจจะไกลกันนะคะ แต่ที่สำคัญทุกความสัมพันธ์เราต้องมีสติเสมอ ซึ่งส่วนมากก็ไม่มีหรอก <laughs> ให้หมอก็ด้วย มาดูกันนะคะว่าเดือนพฤศจิกายนนี้พิจิกจะเป็นยังไงบ้าง การงานการเงินความรัก เดี๋ยวความรัก เราเป็นเหล่ากันอีกทีหนึ่งนะ เอาแบบช่ำๆเลยเนาะความรักเนี่ย มาดูภาพรวมก่อน 8 ไม้ 5 เหรียญ ทำไมเป็น 5 เหรียญนะทุกคน มันมีคำตอบอยู่นะ 1 ไม้ The Lover นะคะ Queen of Wands 3ไม้ The Hierophant พระสังฆราชเห็นไหมพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์มาเลย9เหรียญนะคะรวยรวยรวยเงียบๆไม่บอกใคร ขนาดเรายังไม่รู้เลย <laughs> 5ไม้แล้วก็6ถ้วยนะ The Lover ทางเลือกตัวเลือกความรักพลังงานความรักเมตตามหานิยมมีตัวเลือกมีทางเลือกนะคะเนื้อหอมแหละ <laughs> เลือกไม่ถูกอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะคะ ใครนะคะหมายถึงคนที่เราแอบชอบไงอยากเก็บไว้ทั้งสองคน <laughs> ยังไม่ได้ใครหรือเปล่านะคะแซวเล่น ช่วงจังหวะนี้มีตัวเลือกมีทางเลือกนะคะแล้วก็บางคนอาจจะมีการตกแต่งบ้านใหม่ให้มันสวยงามหรือได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนอะไรนะคะอยากกู้ซื้อบ้านอยากมีรถอะไรประมาณนี้หรือแม่ช่วยแม่รักแม่หลงมากเลยช่วงจังหวะนี้นะคะได้รับการช่วยเหลือหรือตัวเรามีเสน่ห์มากๆดึงดูด สำหรับคนที่ค้าขายก็ดึงดูดลูกค้านะคะเก่าใหม่มาหมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราทำงานเราก็ได้รับการ support อย่างดีหรือว่าเจอลูกค้าดีๆไพ่ The Hierophant เกิดขึ้นบางคนช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม หลังจากที่ห่างหายมานานนะคะ <laughs> ไปโรงเรียนหรือว่าเจอครูบาอาจารย์ที่ดีๆเจอที่ปรึกษาที่ดีๆได้พระดีหรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่เรา ปัดกวาดหิ้งพระจัดใหม่นะคะหรือ เป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ด้วยนอกจากที่เราจะ ได้ที่ปรึกษาได้ครูบาอาจารย์ที่ดี เป็นช่วงจังหวะที่ใช้สตินะคะ ใช้เหตุและผล ทีนี้ตัวตนเป็นยังไงตัวตนเป็น8ไม้มีการโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงหรือว่าออเดอร์อะไรบางอย่างเข้ามาเยอะ เป็นช่วงจังหวะที่คุณพูดเร็วเขียนเร็วความคิดมันเร็วนะคะบางทีมันเร็วเกิน <laughs> อันนี้ต้องระวังอย่ารีบนะคะ มันมีโอกาสแหละเราจะเร่งไงเพราะว่ามัน1ปลายเดือนไม่ใช่ปลายเดือนสิปลายปีแล้วนะคะก็เร่งรีบเพราะว่าสิ่งที่เราปักหมุดไว้ตั้งแต่ต้นปีเรายังไม่ได้ทำเลย <laughs> เราก็อาจจะเร่งนะคะแล้วก็ช่วงจังหวะนี้พิจิกอาจจะ คือเร่งเรื่องงานให้มันเป็นไปตามเป้า บางคนมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานนะคะหรือว่าต้องได้เดินทางไปดูงาน ก็เป็นไปได้โดยเฉพาะในตัวโซเชียลน่าจะเร่งเป็นพิเศษนะ มาดูในเรื่องของการงานการงานเป็นยังไงติดต่อลูกค้าเก่าๆหรือว่าเจอเพื่อนฝูงเก่าๆในวงการทำงานนะคะหรือได้รับการ support สนับสนุนแล้วก็ช่วงจังหวะนี้บางคนน่ะจะต้องไปดูในตัวของ gift shop ของอะไรนะของขวัญเตรียมที่จะส่งให้ลูกค้านะคะ หรือเป็นของฝากอะไรเงี้ยเป็นช่วงจังหวะที่งานมันรุดหน้าบางคนมีการโยกย้ายมีการต้องไปดูงานเพิ่มขึ้นหรือเป็นช่วงจังหวะขยับขยายในตัวของงาน มีการเริ่มต้นอันใหม่ด้วยเหมือนไปเรียนหรือว่าไปติดต่อเจอสังคมอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะมีตัวเลือกทางเลือกมีคน support ไปถึงก็เมตตามหานิยมมงลงนะคะว่าจะมาทำแต่งานแต่ความรักมันก็วิ่งเข้ามาด้วยสิจะทำยังไงอุ๊ย <laughs> อย่าให้พูดนะคะ บางคนมีการเดินทางออกไปไกลขึ้นนะคะ แล้วก็วางแผนเกี่ยวกับเป้าหมายอะไรบางอย่างความสำเร็จบางอย่างหรือบางเรื่องที่มันเป็น passion เรานะ passion เราที่เราอยากทำอ่ะบางอย่างเรา ยังรอคอยอยู่นะคะรอเวลาหรือรอจังหวะหรือแบบเรามองละ บางคนอ่ะเตรียมขยับขยายคือมีการเล็งที่จะทำอะไรที่บ้านก็ได้หรือต่างจังหวัดต่างประเทศได้หมดเลยนะคะมันเป็นแผนการของเราที่เราอยากจะทำตาม passion ของเรามีการ ขยายงานเกิดขึ้นบางคนมีหุ้นส่วนอะไรที่เข้ามาด้วยคือบางอย่างมันต้องมีหุ้นส่วนมันต้องมีสมาคมมันต้องมีกลุ่มคนนะคะถ้าเดี่ยวๆ อะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะยังไม่ได้นะคะอันนี้มันเป็นเหมือนตัวเสริมนะคะดังนั้นก็มองว่า ความสำเร็จบางอย่างบางเรื่องคุณจะแบบโชว์เดี่ยวไม่ได้คุณต้อง มีกลุ่มมีพวก มีตัวช่วย บางอย่างก็เหมือนเราอยู่เบื้องหลังแหละ แต่แบบมันเป็นอะไรที่เติมเต็ม support กันเนาะ งานเยอะงานหนักนะคะให้เรามัดระวังการมีปากเสียงหรือว่าเราจัดการในเรื่องของอารมณ์ ความคิดของเราไม่ได้มันสับสนไปหมดทำไม่ทันอ่ะต้องทำให้มัน งานมันเยอะนะคะดูอยู่เนี่ย <laughs> งานเยอะแต่พอหน้างานจริงๆอ่ะมันอาจ จะเยอะกว่านั้นนะคะแล้วทีเนี้ยคนมันอาจจะมีปัญหามันก็เลยหลายๆอย่าง อาจจะไม่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบที่คุณต้องการอ่ะเหมือนจัดเวลาไม่ได้นะคะด้วยแล้วก็ คนเยอะ ถ้าพูดไปแล้วช่วงจังหวะนี้มันก็มีคนละครึ่งไง นะคะก็ มันอาจจะหลายอย่างคนใช้ก็ตื่นเต้นที่จะใช้นะคะ คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าอย่างเงี้ยก็ดูสับสนวุ่นวายไปหมด <laughs> อย่าทะเลาะกัน <laughs> ใจเย็นๆนะคะแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณรวมถึงใครมีแฟน ก็ด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะเป็นหุ้นส่วน partner หรือมีคำแนะนำอะไรดีๆนั่นแหละที่มีเข้ามานะคะ บางคนอาจจะไปลงเรียนอะไรเพิ่มเติมก็ได้หาความรู้เป็นช่วงจังหวะที่ เรียนรู้ได้ดีหรือว่าเจอครูบาอาจารย์ที่ปรึกษาที่ดีได้พระดีเข้ามาช่วยเหลือ พระยังไง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เนาะที่เราเคารพนับถือ ต่อมามาที่เรื่องการเงินการเงินเป็นยังไงนะคะการเงินมันเป็น5เหรียญมันเหมือนเงินจะฝืดเลยทุกคน เหมือนรายได้ที่เข้ามานะคะแต่ว่าพอมันเป็นใบนี้มันหมายถึงในเรื่องของคนละครึ่งอะนะคะ เป็นเงินที่ จริงๆบางคนก็มีเงินไงแต่ว่าเราใช้ตัวคนละครึ่งมันก็เลยเหมือน ตามหาร้านที่เขาเปิดให้ใช้คนละครึ่งได้คือใช้สิทธิ์ของเราอะ่ะมันก็จะเป็นแบบเงินรัฐเงินหลวง เงินที่แบบเหมือนได้รับแจกอะ <laughs> มันก็เลยขึ้นสภาวะ5เหรียญนะทุกคน อันนี้มันเป็นพลังงานภาพรวมบางคนอยู่ต่างประเทศก็อาจจะไม่ได้ใช้นะคะ แต่แบบอาจจะเป็นลักษณะแบบหนาวหรือแบบ อยากหาเงินเพิ่มรู้สึกว่าเงินไม่พอแต่บางคนอ่ะคือเงินเยอะ แต่ว่ารายจ่ายก็เยอะด้วย ดังนั้นความมีไม่มีอยู่ในใจของเราเนี่ย มันไม่เท่ากันนะคะมันแล้วแต่แต่ละคนเนาะ ในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่ามีตัวช่วยมีตัว support นะคะมีทางเลือกมีตัวเลือกเข้ามาบางคนก็ใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับคู่หรือว่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสิ่งที่เราอยากได้ไปซื้อรถ ไปดาวรถดาวบ้านซื้อบ้านผ่อนรถอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราเหมือนเราอยากหาเงินเพิ่มอยากหารายได้เพิ่มแต่ทั้งที่บางทีรายได้เรามันก็เข้าประจำสม่ำเสมออยู่แล้วแต่เรามีความรู้สึกว่ามันไม่พอเพราะเราไปเจอของที่ชอบนะคะไปเจอคนที่ใช่เราอยากจะเปย์ไง คือเราก็เลยอยากจะหาเพิ่มนะคะ <laughs> ชัดไหมชัดไหมทุกคนชัดเนาะ ยังไงแต่9เหรียญอยู่ตรงนี้คุณหาได้สบายๆอยู่แล้วบางคนมีที่ทางมีเทือกสวนไร่นาอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้นะคะหรือว่ามีเงินที่ได้จากทางโซเชียลอินเทอร์เน็ตอะ เนี่ยมันเป็น9เหรียญคุณยังมั่งคั่งร่ำรวยก็ถึงบอกบางคนอาจจะไปซื้อบ้านก็ได้หรือซื้อที่ก็ได้นะคะแล้วก็แบบเหมือนเราทำตัวเหมือนนี่แหละมันก็ถูกแล้วแหละ การหาเงินหรือการใช้เงินก็ต้องทำตัวเหมือนยาจกนี่แหละทุกคนเราจะได้ active ในการที่จะหามาเพิ่มนะคะถ้าคิดว่าเรามีเยอะแล้วเราพอแล้วนะคะเราก็ไม่ active ที่จะหาไงดังนั้น5เหรียญที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มันเหมือนเรากระหายเงินเนาะเรารู้สึกว่ามันไม่พอนะเพราะบางคนอ่ะจริงๆก็ไม่ได้ซื้ออะไรหรอกแต่ว่าเอาไว้ support ที่บ้าน support คุณพ่อคุณแม่ support น้องหมาน้องแมว support พี่น้องอ่ะอันนี้ก็เป็นไปได้ เป็นช่วงจังหวะที่เราแบบ เนี่ยมีไฟอยากจะทำงานใหม่ๆอยากจะหางานใหม่ๆอยากจะทำอะไรเพิ่มนะคะเร่งไปหมดเลย <laughs> อันนี้ก็โอกาสที่เข้ามาอะไรแบบนี้นะคะมันเป็นช่วงจังหวะที่มันมีงานเข้ามาไงแล้วเราก็ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น passion เนาะเราก็อยากหาเงินนะคะ ทีเนี้ยช่วงจังหวะนี้ใช้เงินก็ให้ใช้แบบมีสติใช้เงินแบบพระใช้ยังไงเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ใช้เงินแบบมีสติใช้เงินแบบตามสมควรที่ต้องใช้นะคะ แต่ในเรื่องหาเงินน่ะคุณมาถูกทางแล้วแหละนะคะลุยลุยนะคะ ในเรื่องการใช้เงินให้ใช้ประหยัดประหยัดหน่อย ทุกคนบอกประหยัดจะแย่แล้วไม่หมอเนี่ยมาม่าทุกวันเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะถ้ายังกินไหวก็กิน <laughs> ยังไม่ต้องกินก็ได้ ดีไหมจะได้ผอมไปเลย อ่ะต่อมา แต่ว่าจะผอมไปเลยก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเราจะขาดสารอาหารนะ5เหรียญอยู่ตรงเนี้ย ก็ดูแลหน่อยแล้วกันเนาะ หรือบางคนเนี่ย ช่วงจังหวะนี้แต่งตัวโทรมๆหรือทำตัวแบบ เหมือนจะป่วยเนี่ย มันก็ไม่ดึงดูดเงินเท่าไหร่นะ ดังนั้นอาจจะต้องปรับปรุงเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ให้มันมี energy แบบดีๆนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะเนี้ย ต่อให้คุณมีเงินหรือไม่มีเงินก็ตาม ก็จะอาจจะมีคนมาขอยืมเงินคุณได้ แต่แม่หมอก็มองในเรื่องของคนละครึ่งนะทุกคน ดังนั้นก็คิดว่ามันไม่น่าจะกระทบอะไรกับพิจิกหรอก เป็นช่วงจังหวะที่เราเหมือนได้เงินที่แบบสงเคราะห์ไง จากรัฐจากหลวงไง เข้าใจปะ อ่ะ ประมาณนั้น ทีนี้มาที่เรื่องของความรักนะคะ เริ่มต้นที่คนมีแฟน คนมีแฟนเป็นยังไง คุยกันรู้เรื่องนะคะ แล้วก็แฟนไม่รู้เป็นอะไรอะชอบเรียนหนังสือ นิ่งชอบสอนให้คำปรึกษา บางทีก็สวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะ บางคนก็ไปหาวัดเตรียมจะบวชแล้วก็มี <laughs> ขนาดนั้นเลย <laughs> เป็นช่วงที่แบบ ถือศีลกินเจหรือเปล่านะคะ หรือแบบคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทับที่นางนะคะอ่ะเป็นไปได้ ช่วงจังหวะนี้ก็รักหลงกันดีแหละ The Lover มันเกิดขึ้นเนี่ย แต่งบ้านแต่งช่องให้มันดีๆนะคะ ก็ทำให้ความรักมันสดชื่นกระชุ่มกระชวยขึ้น 6ถ้วย ความรักเรายังคุยกันได้ด้วยดีนะคะ แต่ทีเนี้ยให้ระวังเนาะสำหรับความรัก บางคนนะคะ อาจจะมีคนเก่าๆทักทายเข้ามาหรือเปล่า อาจจะมีในตัวของตัวเลือกทางเลือกอะไรเข้ามาหรือเปล่านะคะ ก็ต้อง พิจารณาตามสมควรเนาะ สงสารแฟน ถ้าแฟนดีก็เก็บไว้นะคะ ถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนได้นะคะ ถ้าคุณจะเปลี่ยน <laughs> แต่แม่หมอก็มองว่าไม่น่าเปลี่ยนเขาดีนะคะ ให้ระวังใจเราแล้วกันเนาะ เราไม่โทษเขานะคะ เราโทษตัวเราเองเนี่ยพิจิกมันเสน่ห์แรงช่วงจังหวะนี้ ก็อาจจะมีแบบเด็กน้อยมายั่วก็ได้นะคะ ไอ้จะไปกินเด็กนะ ก็ดูซะก่อนว่าตกลงใครมันจะกินใครกันแน่นะ <laughs> เจ็บมาเยอะไม่ใช่หรอพิจิก หมาเด็กอะนะคะ พูดแล้วมันเข้าตัวนะคะ <laughs> ทำไงได้ล่ะนะ พิจิกบอกจริงๆก็ไม่ได้ target แบบอยากจะกินเด็กหรอกแบบ ผู้ใหญ่รุ่นราวคราวเดียวมันแต่งงานไปหมดแล้วนะคะ ไม่มีเหลือมาถึงเราเลย แล้วเขาก็ชอบเด็กด้วยเนาะแล้วไอ้เราก็ไม่เด็กซะด้วยสิ แต่พอดีเด็กมาชอบนะคะ จะให้ทำยังไงอะ เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะไปดักอยู่หน้าโรงเรียนอนุบาลละ <laughs> มาดูในส่วนของการ์ด Oracle นะ ความรักพิจิก คนมีแฟนจะเป็นเช่นไร แต่บางคนก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของลูกนะคะ ที่เราจะต้องดูแลร่วมกัน ต้องไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน มันก็เป็นสิ่งที่ดี พิจิกคนมีแฟน Picture ได้เป็นรูปถ่ายนะคะ ความทรงจำดีๆ ที่คุณถ่ายรูปร่วมกันนะคะ โพสต์ Facebook Instagram อะไรใดๆนะคะ ให้ดูสิ่งเหล่านั้นเนาะ ภาพวันวานเนี่ย โอเค วันนี้ เราอาจจะงานยุ่ง โดยเฉพาะพิจิกอาจจะงานยุ่งนะคะ แล้วก็อาจจะฝากแฟนไว้ที่หิ้งพระก็เป็นไปได้ <laughs> ขังไว้ในห้องพระ <laughs> นั่นน่ะนะคะ แล้วแบบบางทีเราอาจจะรู้สึกว่า ไม่มีเวลาว่างให้กันเลย เขายังรักฉันอยู่ไหมนะ แล้วฉันยังรักเขาอยู่หรือเปล่านะคะ ช่วงจังหวะนี้ ภาพเมื่อปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้ว 3 ปีที่แล้วก็อาจจะเด้งขึ้นมาช่วงจังหวะที่พวกคุณแบบจีบกันใหม่ๆนะคะ สวีทหวานแหววอะไรก็ตามก็ขอให้ดูภาพเหล่านั้นไว้นะคะ มันเป็นความทรงจำดีๆที่หล่อเลี้ยงพวกเราอยู่ แล้วเราสามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆได้จากสิ่งดีๆที่เราไปโฟกัสนะคะ แม่หมอก็มองว่าในตัวของความรักเราใช้ สติมากขึ้น ในเรื่องของอารมณ์ ที่มันรุนแรงมันก็เบาลงนะคะ มันอาจจะไม่ได้สวีทอะไรแบบนั้น แต่ว่าสิ่งเก่าๆอ่ะมันยังหล่อเลี้ยงจิตใจเราอยู่ ช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะไปโฟกัสตำราเรียนหรือต้องไปทำงานให้คำปรึกษาไปสอนหนังสืออะไรเงี้ย แต่อย่างน้อยอ่ะก็มองว่าคุณ มีแฟนที่ดีอยู่ ถ้าบางคนอาจจะมีเหมือนตัวเลือกเข้ามาให้เราหวั่นไหว หรือคนเก่าทักทายเข้ามา ก็ขอให้เราดูในตัวสิ่งดีๆที่ผ่านมาที่เราอยู่กับแฟนเราเนี่ยมันมีอะไรนะคะ ให้เอาสิ่งนั้นยึดเหนี่ยวไว้ อย่าใช้เพียงแค่อารมณ์ชั่วคราว ในการดึงใครเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของเราเนาะ อ่ะทีนี้มาที่ หรือถ้าเป็นแฟนพิจิกทำหรอ ถ้าทำมาก่อนหน้านี้เนาะ ก็อาจจะหมายถึงการให้อภัยก็ได้นะคะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันแล้วก็ให้นึกถึง memory ที่เราสร้างร่วมกันมาน่ะที่มันเยอะแยะนะคะ ยิ่งถ้ามีลูกก็ต้องคิดถึงลูกเยอะๆนะคะ อ่ะต่อมามาที่พิจิกคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็มองว่ายังรักยัง love อยู่นะคะยังไม่ไปไหนแล้วเขาก็อาจจะดูนิ่งๆเขาก็แบบ เหมือนอยากใช้เวลาดูกันนานๆก็อยากจะทำให้มันถูกต้องแหละแต่ มันใช้เวลานานนะคะ บางคนก็นานมากเลยก็ไม่รู้จะพิจิกจะรอไหวหรือเปล่านะคะ ก็เหมือนคุยกันแบบเป็นที่ปรึกษาช่วยเหลือกัน support กัน คิดถึงก็โทรหาทักทายหากันนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็แบบเหมือน ไม่มี status แบบนี้แต่ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็มี บางคนห่างกัน แล้วนะคะแล้วก็เหมือนปลงแล้วก็คิดว่า ความสัมพันธ์อาจจะเกิดมาแค่ ช่วยเหลือ support อะไรกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน เราอาจจะอยู่บ้านเขาอาจจะอยู่วัด <laughs> ไม่ใช่ ให้เราแฟน เขาอาจจะแบบมีสิ่งที่เขาต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มันก็มีในตัวของตัวเลือกทางเลือกอะไรที่เข้ามาด้วยคุณก็อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาใหม่ แล้วในความสัมพันธ์นะด้วยความที่มันเป็นไฮโลแฟนน่ะ เราก็ไม่ได้อยากจะไปโฟกัสอะไรกับเขานะคะเราก็มองบางอย่างเป็นสัจธรรมเป็นเวรกรรม <laughs> เป็นเรื่องราวที่เข้ามาบางคนก็มองแบบนั้นเลยนะแล้วก็แบบปล่อยวางมองเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ กรรมเวรอะไรที่สร้างกันมาที่คุณรู้สึกแบบ ท้อใจเกี่ยวกับความรักกับคนนั้นคุณก็อาจจะปล่อยวางได้มากขึ้นแล้วก็ดูเหมือนว่าคุณก็มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะบางคนก็หนีจากแพ็กเกจ คนอายุน้อยกว่าไม่ได้นะคะแต่ถ้าแบบมันน้อยกว่าเยอะๆมันก็ไม่ไหวเนาะ ถ้าแบบ ไม่กี่ปีอย่างเงี้ยโอเคได้อยู่นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มถ้าใครหายไปก็จะมีการติดต่อเข้ามาหรือว่าเรา ไปส่องเขาอยู่หรือเปล่า เสร็จเลยพิจิกไปส่องเขาว้าวุ่นเลยทีนี้นะคะ ตกดึกมาเมาเลย <laughs> ทำใจไม่ได้ไปเจอว่าเขาโพสอะไรถึงใครนะคะ อย่าไปส่องนะ ตัดแล้วก็ให้ตัดเลยนะคะโฟกัสคนใหม่ไปเลยนะคะ พันถึงพิจิกความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบ love call เป็นช่วงจังหวะที่ คุยกันบ่อยๆอ่ะ มีความรักโทรเข้ามา อ่ะลืมบอกบางคนอ่ะ อาจจะเพิ่งเข้าไปอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ อาจจะมีการคุยกันพูดคุยกันนะคะเจอคนใหม่ๆที่เข้ามาแล้วเขาแบบ เราอาจจะเจอตั้งแต่เดือนที่แล้วไง หรือก่อนหน้านี้นะคะก็เป็นเหมือนกัลยาณมิตรเข้ามา support กันและกันพูดคุยกัน โทรกันจนสายไหมนะคะมีความผูกพันมีอะไรมีพลังงานของความรักที่มันเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ทีเนี้ยไอ้สถานะไม่ชัดเจน เดี๋ยวแม่หมอจะเปลี่ยนใหม่เนาะไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงงงเหมือนกันสถานะนี้ <laughs> มันแปลกประหลาดเนี่ย <laughs> นะคะ เนี่ยก็อาจจะเป็นจังหวะที่คิดถึงกันแล้วก็โทรหากันบ่อยหรือว่าเจอกันบ่อยขึ้นนะคะกับคนคนนั้น จะไปลอยกระทงที่ไหน นะคะแบบนี้ ต่อมามาที่พิจิกคนโสด หมดพลังอะทุกคน พิจิกคนโสดเป็นยังไง คนโสดเป็นช่วงจังหวะที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรร จัดสรรยังไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรร <laughs> มีคนที่อาจจะเป็นผู้ใหญ่นะคะลักษณะเป็นผู้ใหญ่นิ่ง วางตัวดีเป็นคนที่ให้คำปรึกษาก็ได้หรือเจอกันจากที่เรียนที่ทำงานให้คำปรึกษาคนที่อายุมากกว่าได้ด้วยเนาะไฮโลแฟนหรือว่า ทำตัวเป็นเหมือนอายุมากกว่า มีความนิ่งอะ มีความนิ่งนะคะมีความเป็นผู้ใหญ่มีศีลธรรมอันดีก็ได้นะคะที่เข้ามา มีพลังงานของความรักเกิดขึ้นด้วยคนโสดนะคะหรือช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะไปให้คำปรึกษา ไม่ต้องเป็นไลฟ์โค้ชอะไรอย่างเงี้ยได้นะหมายถึง เราทำงานหรือเราเรียนอะไรประมาณนี้ก็อาจจะได้เจอ คนที่ เป็นลักษณะคล้ายๆกันหรือว่าที่เข้ามาขอคำปรึกษากับคุณนะคะแล้วทีนี้คนเก่าก็ติดต่อเข้ามาด้วยหรือว่าเพื่อนเก่าๆนะคะ6ถ้วย หรือบางทีอ่ะปรึกษากันช่วยเหลือกันเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะแต่แบบ มันเกิดความผูกพันเนาะ แล้วก็เหมือนว่าตัวเขาเองอ่ะคนที่เข้ามา หรือตำแหน่งที่เราวางไว้ในใจของเราเกี่ยวกับคนเนี้ยเกี่ยวกับความรักที่เข้ามาเราอยาก ค่อยๆดู ยังไม่รีบตัดสินอยากได้คนดีๆนะบางคนก็ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยากได้คนดีๆมีศีลมีธรรมมีความเป็นผู้ใหญ่มีความนิ่งไม่เอาแล้วแบบเพย์บอย ไม่เอาแล้วเพย์เกิร์ลยังไงเนี่ย เหนื่อยนะคะไม่อยากเจอคนเจ้าชู้ แต่เราก็เจ้าชู้เอง <laughs> The Lover มีทางเลือกมีตัวเลือกในความสัมพันธ์นะคะ ไม่เขาก็เรา เราหรือเขาก็ได้ที่มีเสน่ห์นะคะหรือว่ามีเสน่ห์ทั้งสองคนก็มีตัวเลือกมีทางเลือกแหละ แต่ทีนี้ในเรื่องของความรักที่มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ มันก็ยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นเหมือนคุยกันให้คำปรึกษากัน support กันเฉยๆนะคะ แล้วก็แอบไปส่องคนเก่าบ้างอะไรบ้างนะคะ ให้ใจมันวาวุ่น <laughs> หรือเขาอาจจะติดต่อมาก็ได้เนาะ เกี่ยวกับความรักก็อาจจะเป็นลักษณะว่าค่อยๆดูนะคะเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้มั่นขนาดว่าเอ้ยคนที่เข้ามาต้องรักเรา 100% เขาต้องชอบเราแน่ๆเลยนะคะเราก็รู้อยู่ว่า เขาก็มีเสน่ห์ไงเขาก็ต้องมีตัวเลือกทางเลือกนะคะขนาดเราไม่มีเสน่ห์ เรายังมีคนมาหาเลยเนาะ มาส่งของอะไรเงี้ย นะต่อมามาดูในส่วนของการ์ด Oracle นะความรักพิจิกคนโสดจะเป็นเช่นไรเดือนพฤศจิกายนนี้ หุยทุกคน Twin flame เราอาจจะเจอใครบางคนที่แตกต่างแต่ลงตัวก็ได้นะ อาจจะไม่ได้หมายถึง บางคนอาจจะหมายถึงอายุก็ได้เนาะเนี่ยเพราะว่าเห็นแพ็กเกจอนุบาลมันขึ้นตรงนี้นะคะแล้วอันนี้ก็แพ็กเกจแบบปริญญาเอกอะไรเงี้ยอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของอายุได้ด้วยหนึ่งหรือว่าในกลุ่มของ LGBT ใช่ไหมพูดถูกหรือเปล่านะคะ Lover ทางตัวเนี้ยก็อาจจะเป็นแบบ เจอคนที่ใช่ได้ด้วยนะคะหรือว่าเหมือนกำลัง เจอใครบางคนที่อาจจะแตกต่างกันแต่มันลงตัว เราอาจจะเป็นคนนิ่งบ้างไม่นิ่งบ้างนะคะแต่เขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆก็ได้ มันมีอะไรที่แตกต่างแต่ลงตัวกันอยู่แต่อย่างน้อยๆอ่ะศีลมันก็แบบ ใกล้เคียงกันเพราะว่าเนี่ยเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้นะคะ The Hierophant นะคะดังนั้นให้เลือกคนดีไว้ก่อนนะคะในทุกความสัมพันธ์แม่หมอต้องดีขนาดไหนดีแบบคนปกติดีอ่ะ ไม่ใช่แบบแตกต่างกันสุดขั้วนะคะอีกคนหนึ่งก็ สายบุญอีกคนหนึ่งก็ <laughs> มาเฟียนะคะโอ้มันก็ไม่ได้เนาะยังไงแบบความสัมพันธ์มันก็ไปต่อไม่ได้นะคะ เลือกอะไรที่มันเหมือนกันอะแต่อันนี้มันบอกว่าแตกต่างกันใช่ไหมเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันน่ะ ก็เหมือนอะไรที่มันจะต้องมาอยู่ใน ถ้วยกาแฟเนี้ย ฟองนมกับกาแฟขมๆมันมาอยู่ด้วยกันได้ยังไงนะคะ โอเคคุณอาจจะไปเจอเขาในที่เรียนก็ได้ที่ทำงานก็ได้ อาจจะมีไลฟ์สไตล์บางอย่างที่ไม่เหมือนกันหรือนิสัยใจคอไม่เหมือนกันนะคะบางคนอาจจะเป็น introvert บางคนอาจจะเป็น extrovert แต่เวลาคุยกันแล้วทำไมมันเหมือนมีประจุไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะคะ มันมีอะไรที่ดึงดูดกันอยู่ แต่ก็ไม่ใช่แบบว่าดีกับชั่วมาเจอกัน <laughs> มันไม่ได้นะ ถ้าแบบร้อนกับเย็นมาเจอกันอะได้ หรือหวานกับขมมาเจอกันได้นะคะแต่ถ้าดีกับชั่วมาเจอกันเนี่ย ไม่ได้นะคะ ยังไงก็เจ็บนะคะอย่ามาเล่นกับไฟ <laughs> ไม่ได้นะทุกคน คนเจ้าชู้เหมือนกันนะ เจ้าชู้มันไม่ได้เจ้าชู้แค่ผิวเผินนะคะ มันเจ้าชู้มากเจ้าชู้ของจริงให้ระวังนะ แม่หมอก็มองว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอใครบางคนที่คุณถูกใจคุณพูดคุยแล้วรู้สึกว่ามันกลมกล่อมมันรู้สึกว่า วันดีๆของคุณนะมันกลับเข้ามาความสุขมันกลับเข้ามานะคะใครบางคนอาจจะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรกับคุณก็ได้นะคะ ค่อยๆคุยกัน ยังไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นแฟนกันเลยหรือแต่งงานกันเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะแต่เหมือนเราอาจจะเจอแบบ คู่บุญน่ะที่เข้ามา ช่วยเหลือ support ในช่วงจังหวะนี้อาจจะไม่ได้ช่วยเหลือเรื่องเงินนะอาจจะแบบช่วยเหลือในด้านของจิตใจของพวกคุณนะคะทำให้คุณแบบมีกำลังที่จะทำงานหาเงินนะคะใช้ชีวิตไปแบบเนี้ย ค่อยๆดู Hierophant เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาส่งมาแล้วนะคะ อ่ะต่อมา มาดูในส่วนของการ์ด Oracle ราศีพิจิกเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นเช่นไรหนึ่งใบ บางทีก็พูดน้อยบางทีก็พูดเยอะนะทุกคนขอโทษนะคะ Time and nap นะคะ เป็นช่วงจังหวะอ๋อ time for a nap เป็นช่วงจังหวะของการพักผ่อน เฮ้ยอย่าพักผ่อนนานนะ นอนหลับนะคะเป็นช่วงจังหวะของการพักผ่อนในบางเรื่องหรือไพ่อาจจะมาเตือนคุณก็ได้ว่านอนบ้างนะเดือนนี้นะคะเพราะว่าดูเหมือนว่าพิจิกงานยุ่งงานเยอะนะบางคนทำงานหามรุ่งหามค่ำ ทำงานจน รู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยโอเคเนี่ยเพราะว่าคุณต้องการหาเงินนะคะมันไม่ใช่ว่าคุณไม่มีเงินนะคุณมีอยู่แต่คุณรู้สึกว่ามันไม่พอนะคะอยากได้เพิ่ม เพราะคุณมีรายจ่ายเพิ่มคุณได้ทรัพย์สินอะไรบางอย่างเพิ่มมา เป็นช่วงจังหวะที่ถ้าเหนื่อยก็พักบ้างนอนบ้างอะไรก็ได้นะคะ2442 Y 24 ชั่วโมง <laughs> จะทำงาน 24 ชั่วโมงเลยเหรอนะคะหรือจะนอน 24 ชั่วโมงก็ไม่ได้เนาะ ดังนั้น พักผ่อนบ้างเนาะ แล้ว พักผ่อนแล้วยังไงนะคะพักผ่อนแล้วบางทีเราอาจจะฝันก็ได้ถึงบางเรื่องนะคะอาจจะเป็น guideline หรือว่าอาจจะได้โชคจากความฝันก็ได้หรือการชาร์จพลังการเติมพลังให้คุณน่ะมันทำให้คุณ ลดความเครียดในตัวคุณได้นะคะเพราะว่าถ้าเรายิ่งเร่ง ยิ่งทำมันเครียดมันเกิดการปะทะได้อารมณ์เราจะไม่ค่อยดีเนาะ หลายๆอย่างก็ให้มันเป็นไปตามเวลามันมี process เวลาอยู่ บางคนเป็นเจ้าของกิจการอ่ะอาจจะเร่งมากๆก็ได้นะคะ โอ้ทำ24 ชั่วโมงเลยอะ แล้วก็ไปเร่งลูกน้องด้วยนะคะแล้วก็อาจจะทะเลาะกันได้เนาะ ดังนั้นถึงเวลานอนก็ต้องนอนนะคะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินล้านขอให้ราศีพิจิกมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ